ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ พนักงานโรงแรมต้องดูแลและเป็นห่วงเป็นใยในความปลอดภัยของแขกอยู่เสมอนะครับ เป็นคำแนะนำที่ใช้กันทั่วโลกว่าเวลาพักที่โรงแรมควรล็อกประตูตลอดเวลา ดังนั้นพนักงานต้องพูดว่า Please lock your door at all times อีกครั้งหนึ่งครับ Please lock your door at all times. Please lock your door หมายถึงกรุณาล็อกประตู At all times แปลว่าตลอดเวลาหรือตลอดกาล Please lock your door at all times. พูดตามผมนะครับ Please lock your door at all times. อีกครั้งหนึ่งนะครับ เร็วกว่านิดหนึ่ง Please lock your door at all times. หรืออาจจะพูดว่า Please keep your door locked at all times. ความหมายเดิมคือกรุณาล็อกประตูตลอดเวลา แต่ในประโยคนี้ locked L O C K E D มี ed ท้ายคำ ต้องออกเสียงให้ชัดเจนด้วยครับ Please keep your door locked at all times. อีกครั้งหนึ่งครับ พูดตามผมนะครับ Please keep your door locked at all times. ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ